สวัสดีค่ะมาพบกับชะเอมคนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เราพาคุณยายมาทำนานะคะ ข้าวก็โตแล้ว
โอ้คุณยายเลี้ยงนาอยู่
นี่ค่ะ ยายก็กำลังไหว้นะคะ
นะพาไปดูนาข้าวสิเป็นยังไงบ้าง
ข้าวก็โตแล้วนะคะ ฝนตกมา2 วันแล้วค่ะ น้ำท่วมเลย
อันนี้คือห่างคักทำไมนี่ให้นี่
คนละฝั่งนะคะ อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเจ้าค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ พี่พอกับเอ็มเพอหวานปุ๋ย
น้องต้นหงก็ตาย นี่ทุ่งนาใครแนะนำหน่อยสิ
อันนี้ ทุ่งนา
ฝนตกน้ำเยอะแล้ว
น้ำท่วมเลย อันนี้ทุ่งนาใครนะ
อ๋อทุ่งนาของเรา
ของ เรา
ของใครล่ะ
อันตรงโน้นหนุน
ตอนนั้นก็ของเรานะถึงตรงนั้นน่ะ
ตรงนู้นหนูของหนูน่ะ
เหรอ
ข้าวเหนียว เดี๋ยวหนูพาไปดู
ข้างล่างมันลงไปได้ไหม
ข้างล่างเหรอ ลงไม่ได้น้ำท่วม
ไม่รู้ว่าข้างล่าง สระน้ำข้างล่างเราไปได้หรือเปล่า
ถ้ามันไปได้ควรมันก็ไม่รีบละมั้ง นี่นะคะ เราก็จะไปดูข้าวของเรานะ อันนี้ก็คือของป้า หนูเองค่ะ นี่ไงรอยเท้า และตรงนี้ก็คือของพี่พอ กับพี่ยุทธ
ไม่ลงไปไหมข้างล่างไม่ต้องลงไปหรอกมันร้อน มาขึ้นมาเร็วๆมันใส่ขาสั้นด้วยนะ
ของพี่พอ ตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวทำให้คลิปหน้านะคะ